ครับ สวัสดีครับแฟนๆลุยสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับครูกอบนะครับใน ช่องลุยสาน Channel นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิมา รีวิวนะครับ รีวิวบ้านน็อคดาวน์นะครับ บ้านน็อคดาวน์ นะครับที่ผมเฮ็ดไว้นะครับราคาบ่เกิน200,000 บาท นะครับถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อ เขามาได้นะครับสอบถามได้ ครับในราคา นะครับหรืออยากจะได้รูปแบบใดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบ้านกันเลย นะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวบ้านนะครับเป็นตัวบ้านที่ เป็นบ้านแบบนะครับบ้านแบบ นะครับ อันนี้ผมสิเฮ็ดเป็นออฟฟิศนะครับ จะมีดาดฟ้านะครับ จะมีดาดฟ้าที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนั่นก็สิ เฮ็ดขึ้นอีกนะครับเฮ็ดขึ้นอีก สิเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ มาเบิ่งด้านข้างนะครับ พื้นที่ใช้สอยนี่ก็พอสมควรคือกัน นะครับพื้นที่ใช้สอยก็พอสมควร นะครับอันนี้สิเป็นด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับนี่สิเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวบ้าน นะครับ ตัวนี้สิเป็นดาดฟ้านะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบื้องด้านหน้ากัน อันนี้สิมี ระเบียงนะครับไว้ถ้านั่งเล่นนะครับ ระเบียงไว้ถ้านั่งเล่น นะครับ อันนี้จะเฮ็ดเป็นออฟฟิศนะครับเฮ็ดเป็นออฟฟิศ สิมี ห้องโถงนะครับแล้วก็ห้องน้ำ นะครับก็สิมีดาดฟ้านะครับ มีดาดฟ้า ครับผมราคานี่บ่ถึง 200,000 ครับ บ่ถึง 200,000 นะครับ ถ้าสนใจนี่ก็ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับอยู่ที่160,000 170,000นะครับหรือ 180,000นะครับประมาณนี้ ครับนี่ก็เป็นด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในกัน นะครับ เดี๋ยวจังสิไปเบิ่ง ดาดฟ้านะครับนี่ก็สิเป็น ระเบียง นะครับพื้นที่ใช้สอยก็สิโอเคนะครับเนาะ พื้นที่ใช้สอยก็โอเค นะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเลย นะครับ นี่นะครับ นะครับ ฝ้านี่จะเป็นฝ้าหลุมนะครับแบบเรียบง่าย นะครับฝ้าหลุมแบบเรียบง่าย นะครับเดี๋ยวเปิดหน้าต่าง รับเสียง นะครับ ฝ้าหลุมนะครับอันนี้เป็นฝ้าหลุมก็แล้วแต่ว่า ลูกค้าสิมักแบบใดนะครับ ประตูนี่ก็จะเป็นประตูห้องน้ำ นะครับอันนี้เป็นฝ้าหลุมนะครับเนาะ นะครับ พื้นที่ ใช้สอย กะ กว้างพอสมควรนะครับมีโต๊ะเฮ็ดงานแล้วก็ รับแขกนะครับ นี่แหละครับ เฮา เซตเป็นที่นอนก็ได้ครับ เซตเป็นที่นอนก็ได้ นะครับ กะกว้างคือกัน นะครับ เราสามารถสิเฮ็ด เป็นที่นอนได้เลื่อนออกมาได้ โอเค นะครับเราก็สามารถนอนได้ครับตัวนี้ นะครับสามารถนอนได้ กว้างเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ใส่สอยก็กว้าง พอสมควร นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ใช้สอยข้างใน นะครับเนาะ พื้นที่ใช้สอย ข้างใน ก็สามารถที่ จะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ผมออกแบบเป็นออฟฟิศนะครับ ออกแบบเป็นออฟฟิศ นะครับ เฮ็ดแบบเรียบง่ายครับเฮ็ดเป็นแบบเรียบง่าย นะครับ ในราคาที่บ่ถึง 200,000 นะครับสิอยู่ประมาณ 160,000 170,000 ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับหรือต้องการแบบใดก็ ติดต่อเปลี่ยนแปลงได้ครับแต่ในราคาบ่ถึง 200,000 นะครับหรืออยากได้เฟอร์นิเจอร์แบบใดนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ห้องน้ำมีตัวระบายอากาศนะครับ ตัวระบายอากาศ นะครับ หรืออยากจะเป็นชักโครกก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมต้องการ ในลักษณะนี้นะครับสิบ่เอาแบบนั้นไร นะครับ นี่ครับ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะห้องน้ำห้องน้ำก็กว้างพอสมควรครับ กว้างพอสมควร นะครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับเนาะ ห้องน้ำ นะครับ ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็เป็น ภายในเนาะครับเนาะ ภายในของ ห้องเนาะครับเนาะภายในของห้อง นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ข้างนอกแล้วกัน ดาดฟ้านะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งดาดฟ้า ดาดฟ้านี่ก็กว้างพอสมควร นะครับเนาะ ครับ บันได11ขั้นนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นดาดฟ้าค่อนข้างที่สีโล่งเลยทีเดียว ดาดฟ้าเฮาก็สิใหญ่ครับ ดาดฟ้าสิใหญ่พอสมควรกว้างครับ ดาดฟ้านี่กว้างเลย ครับ ดาดฟ้ากว้างครับบรรยากาศกะดี นะครับตัวนี้สิใส่สี นะครับทากันซึม นะครับ เพราะว่าสิเฮาสิบ่เฮ็ด ให้น้ำหนักทั้งเทิงนี่มันหลายนะครับเฮาก็เลยบ่ได้ปู นะครับ ปูกระเบื้องปูหยังที่มันหนักเกินไป นะครับก็เห็นบรรยากาศพอสมควร นะครับ ดาดฟ้าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ประดับประดาไฟ นะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับสังสรรค์ ได้เลย นะครับขึ้นได้ประมาณ 10-15 คนขึ้นได้ครับ นะครับเนาะ โอเคครับผม ครับพี่น้องครับก็ นี่ก็เป็นบ้านน็อคดาวน์ที่ผมใส่เป็นออฟฟิศนะครับ ก็จังไหน ผู้ใดที่สนใจนะครับผู้ใดที่สนใจก็ ลองติดต่อสอบถามเขามาเบิ่งนะครับที่อยากจะได้ บ้านน็อคดาวน์หรือออฟฟิศในราคาที่บ่ถึง 200,000 นะครับ มาสอบถามราคากันก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 088-472-2990 นะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งก็สิเป็น 090-910-1990 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาที่ 090-910-1990 นะครับกับครูกอบในช่องลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ